สวัสดีค่ะ ส่วนนี้จะเป็นการอธิบายการสร้างรายงานภาษีขายนะคะ โดยรายงานภาษีขายนั้น คือเอกสารที่ผู้ประกอบการได้ทำการบันทึกรายละเอียดของรายการภาษีมูลค่าเพิ่ม จากเอกสาร e-Tax Invoice e-Receipt ต่างๆ ที่เกิดจากการขายหรือการบริการให้แก่ลูกค้าในแต่ละเดือน ซึ่งเป็นรายงานที่ต้องทำทุกเดือนนะคะ เมื่อเข้ามาที่โปรแกรม Leceipt เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้สังเกตด้านซ้ายมือค่ะ ให้หาหัวข้อรายงาน แล้วก็เลือกรายงานภาษีขาย ส่วนต่อไปนะคะ ตรงนี้เมื่อเข้ามาที่หน้ารายงานภาษีขายแล้ว ให้ทำการเลือกเดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเลือกเป็นจำนวนออเดอร์ต่อหน้าได้ด้วยค่ะ จากนั้นให้เลือกเป็นดูรายงานภาษีขายค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นรายงานภาษีขายประจำเดือนที่เราทำการเลือกไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะดาวน์โหลดไปใช้งานค่ะ ส่วนที่ดาวน์โหลดมีให้เลือกเป็นดาวน์โหลด พี ดี เอฟ แล้วก็เป็นดาวน์โหลด ซี เอส วี นะคะ ส่วนแรกก็คือขอดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ ก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะให้มีการให้เลือกเป็นตำแหน่งไฟล์ที่ต้องการดาวน์โหลดค่ะ เราก็คลิกเลือกแล้วก็เซฟนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการเปิดไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลด ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า Adobe Acrobat Reader ดี ซี ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะพบเป็นรายงานภาษีขายค่ะ ซึ่งในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นั้นก็จะมีการลงลายเซ็นดิจิทัลด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ในรูปแบบไฟล์ที่เป็นนามสกุล ซี เอส วี ค่ะ ก็คลิกที่นี่นะคะ ส่วนนี้นะคะเราก็จะเห็นเอกสารรายงานภาษีขายนะคะ ในรูปแบบของ Excel ค่ะ ก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ ซึ่งเราจะเห็นเอกสารรายงานภาษีขายนะคะ ในรูปแบบของไฟล์ Excel ดังรูปค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถสร้างเอกสารรายงานภาษีขายผ่านปุ่มตรงนี้ได้ค่ะ ก็คือปุ่มดาวน์โหลดนะคะ ให้คลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ ก็จะมีให้เลือกเป็นดาวน์โหลด พี ดี เอฟ หรือว่า ซี เอส วี อย่างสักครู่นะคะ ค่ะ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราสามารถเข้าใจในการสร้างเอกสารรายงานภาษีขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ กด Subscribe ได้ที่ FREVATION และสามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Leceipt Official Line at Leceipt ดับเบิลยู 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 ดอท Leceipt ดอท คอม อีเมล support at leceipt dot com โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด เก้า แปด ห้า ห้า ห้า